ขอบคุณค่ะ
พี่ป๊อปปี้
อันนี้ล้างยังอ่ะ
เอาอะไรเอามาแบ่ง แบ่งบ้างเลย
กินแล้วจะท้องเสียป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
เอามาเยอะๆดิ มาโถเอ็นดูอ่ะ
เออ
ขอบคุณนะครับ โอ้ยไม่มีมือหยิบแล้วเนี่ย
ทอมมี่
พี่ปุ้ยหลับยัง เร็ว
เอาให้ดีกอเองเหรอ
ให้คนอื่นด้วยไง
อะไรนะ
แบ่งให้คนอื่นด้วยไง
จ้าจะไหน
เอามาทีละเม็ดสองเม็ดก็ได้ เดี๋ยว
โอ้โห
เราไงแบ่งไงดีอะ
ได้แหละ
ดึงเอาได้ไหมครับ
อ่ะโอเค
โอเคครับดึงเอาเลยนะฮะ
มองคนมองคน
ว้าวว้าว
เอ็นดูอ่ะ
ไม่รู้จะแบ่งไงอะ
เออได้
ไม่
เออ
ลูกเดียวนี่แหละลูกเดียวนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ให้ทำแบ่งไง
เออ
ได้ทั้งลูกเลย กับ เออหมากไปทาง ดูคนหน่อย โอ้ย มันใหญ่ไปไหม ยังไงเนี่ย
เราจะ ระวังหล่นนะ
ก่อนไป50ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ไม่มีตังค่ะ
ทอมมี่ครับ
เอากับเราปาร์คหน่อยนะ ขอให้ซีรีส์ปังๆนะลูก แมสเรื่องนี้
คนสวยใส่เต้นเก่ง
เฮ้ย
เราเห็นนะ
พี่เอกไปไหน
ทอมไปไหนแล้ว
ทอมมี่
ทอมมี่
ทอมมี่ครับ
ทอมมี่มาทางนี้หน่อย
ทอมมี่ ทอมมี่
ทอมมี่มาทางนี้หน่อย
นี้หน่อย
วันนี้ใส่แมสด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้ฝุ่นเยอะมากเลย PM แรงมาก
อ่าโอ้โห โอ้ยคิดถึงนะครับ
ครับ
เนี่ยจริง
โอ้ยแบบว่าสงสารมากเห็นยืนแบบแดดร้อนกันสุดๆเลยทำก็ร้อน
อืม
ก็
เหมือนกันตอนข้างใน
ตัวครึ่ง
อืม
แต่ก็แบบว่าดีใจที่เจอทุกคนเหมือนกันครับวันนี้
ลายแล้ว
อืม
ไปเที่ยวไหนกันบ้างปีใหม่
2 วันอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
จริงเหรอโอ้ยทอมก็อยู่บ้านแต่ทอม
ใช่
happy มากเลยทอมถ่ายรูปกับปู่
อืมน่ารักมาก
แล้วไปไม่ถ่ายกับยายลงด้วย
ก็โฟกัสปู่ไงแบบว่า จะบอกว่าปลุกย่ามาถ่ายแหละ ไม่ว่าแบบย่าหลับไปแล้วแต่ว่าทำแบบถ่ายเล่นกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเฟรมที่สวยก็เลยแบบเอามาถ่ายแล้วแบบน่ารัก
อืม สวยจริงน่ารักอบอุ่น
happy มากครับ
อืม
ขอให้แบบทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะครับปีใหม่
ครับ แฮปปี้
ครับ
แต่ มากำลังใจ
ทอมรับของได้ไหมอ่ะ ทอมให้ของ
อืม
อะไรนะ
ของได้ไหม
ก็จะไปแล้ว
ให้ของได้ไหม
อ้าว
ให้ของได้ไหมคะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวลองเช็คกับทีมงานอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าของบ้านไม่ได้มีประกาศรับ ก็ไม่ได้มีประกาศรับไม่ได้ห้ามก็เลยเอามาไง
อืม อืม
โอเค
โอเค ใช
เดี๋ยว่ทำไปสัมภาษณ์
นะครับสู้ๆนะคะ Happy New Year อืมนะครับคิดถึงที่สุดเลย
มีความสุขมากเลยนะ
มีความสุขเหมือนกันนะครับ คิดถึงที่สุดเลย นะครับ
จะมีความ คิดไม่เหมือนกันหมายถึงว่า มีการ ตัดสินใจจะพูดอะไรเนี่ยก็จะแบบเก็บไว้ในใจไม่ค่อยคุยกับคนครับแล้วก็จะเป็นคนที่คอยเก็บรายละเอียดต่างๆแล้วก็คอยช่วยงานที่บ้านก็ สำหรับสายตาที่มองอโปนะครับก็จะรู้สึกว่า มองอโปเป็นน้องชายแบบ ครับผมก็ สามคำครับเป็น ซีรีส์ ครับผมก็ฝากผลงานโปตัวปลอมครับผมก็มี teaser ขึ้นมาครับแล้วก็จริงๆตัว ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีนิยายอยู่แล้วก็จะมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆ ตัวบท ทุกคนที่ต้องอ่านรู้สึกว่ามันเป็น บทซีรีส์ที่ดีมากๆแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นการที่แบบเอามาทำซีรีส์แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนชอบมากๆถ้าสมมติแบบว่า ใครยังไม่เคยดูลองเปิดใจลองเข้าไปดู teaser นะครับจริงๆตัว character ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบ
เพราะเห็นกล้องนี้ต้องเก๊กหล่อ
ต้องชอบนั้น
พอเห็นกล้องแม่ๆก็คือทำเป็นเบล
เก๊กหล่อ
เป็นดารา เราเป็นดารา
เป็นดาราทำตัวเป็นดาราทำตัวเป็นดารา
ตลกไม่ได้
บางทีแบบว่าลืมว่าเป็นตลกตลอด
นะ
บางทีตลกตลอด
พอแล้วพอแล้วมองกล้องอื่นบ้างมองกล้องอื่นบ้าง พอแล้ว
เอาให้ครบทุกแอคทุกมุม
ทำให้ไหม กันตลอดเลย
เริ่มไม่อยากเป็นดาราแล้ว
อยากเป็นพิธีกรอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นพิธีกรไม่อยากเป็นดาราแล้ว
คนไทยกันต่อยกันเลยค่ะมาคุยกันแล้ว เขามี
ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
วันหนึ่งดังมาเนี่ยหนังสือก็ถือได้วะเนี่ย ห้าเนี่ยมันหายไปเลย สวัสดีครับ พวกเราดูมันดี
นานแล้ว
ทอมมี่ก่อนเลยครับ
ครับผม ของทอมนะครับรับบทเป็นอาชินครับผมก็อาชินก็จะเป็นพี่ชายของอาโปครับก็เป็นพี่น้องคนละแม่ครับ
ครับส่วนผมครับเป็นพ่อบ้านฟองตัวครับรับบทเป็นยี่ห้า จริงจริงจริงก็คือเป็นแบบ เป็น feel สายสืบแหละเป็น feel สายสืบจริงๆเรามาในคราบของพ่อบ้านแต่ว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยถูกส่งมาจากภารกิจของคุณแม่ ของคุณ อาชิระ ถูกปะเนี่ย ชื่อปะเนี่ย
ใคร
ชื่อ อาชิระแหละเดี๋ยวรอชื่อ
เขาก็ไม่รู้นะ
สุดยะ
คุณสุริยะ อาชิระใครวะ คุณสุริยะ
จะรั่วมาก
สุดท้ายก็คอยมาสืบว่าจริงๆเนี่ยเขารักกันหรือเปล่าเราต้องมาคอยสืบสุดท้ายเนี่ยดูไปดูมาดันอินซะเองจากตอนแรกนี่คอยมาสืบแล้วรายงานคุณแม่กลายเป็นหลังๆเริ่มแบบ
อันนี้เรียวมากเลยนะ เขาบอกอย่าเพิ่งอัพนะคะ เขาบอกขอคอนเทนต์
ฮอป ดูไปมาเริ่มฮอปสักพักพาคนอื่นฮอปไปด้วยในเรื่องนี้จะเป็นยังไงรอติดตามครับ
ครับผม
โอ้เอาจริงๆก็จะใช้คำนั้นได้ไหมก็ ว่า ก็อยาก มันก็อย่างที่เห็นจริงๆนะไม่รู้เพราะอะไรคือจริงๆอ่ะพูดตรงๆเลยนะตอนผมแสดงอ่ะ ผมจะไม่ค่อยได้รู้ว่าเขาจะจิ้นจะฟินกันจนช่วงไหนที่แฟนคลับอยากจะรู้กันอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณอยู่ใน moment เหล่านั้นอ่ะผมพูดได้เลยว่า เฮ้ยมันยากเหมือนกันที่จะ control ตัวเองให้เราไม่รู้สึกอ่ะ เพราะมันรู้สึกจริงๆเวลาเขาอยู่ด้วยกันหรือเวลาเขาแบบมีช่วงเวลาในซีนเหล่านั้นอ่ะผมเชื่อนะทุกเรื่องที่ผมเล่นผมเชื่อเลยและเรื่องที่ผมก็เห็นแล้วแหละเห็นเคมีของน้องทั้งสองคนแล้วรู้สึกว่า มิกกับน้องปาร์คอะน่ารักน่ารักจริงแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่ามันจะมีเคมีที่หลุดออกมาในเบื้องหลังอีกเยอะรวมถึงในซีรีส์ที่คุณจะได้ฟินไปด้วยกันเนี่ยมันพิเศษแน่นอนครับดีอันนี้เชื่อเลย
ครับผม กับ ใช่ครับก็จริงๆตัว character พี่ชายนะครับก็มันเป็น character ใหม่ๆเหมือนกันที่แบบว่ารู้สึกเขาไม่เคยได้รับมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ตัว
อืม
character อาชินเนี่ยก็จะมีความเป็นครอบครัวที่ แยกจากพ่อมาแล้วอย่างเงี้ยสุดท้ายคุณแม่แบบเสียชีวิตอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เลยเอาเข้ามาอยู่ที่บ้าน แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นฟันเฟืองในครอบครัวธุรกิจใหญ่ของแบบมหาเศรษฐีอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีความเป็นแบบ เหมือนเป็นความเจียมนักเจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วอโปเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบลูกคุณหนูจ๋าๆเลยในการที่แบบ เหมือนเขาจะแบบถูกตามใจถูก spoil โดยทุกคนแบบเพราะว่าพ่อแม่แบบไม่มีเวลาให้ทุกครั้งที่แบบมีเวลาก็ จะเป็นการให้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบเต็มที่เลย spoil อะครับ แล้วได้ยินไหม
ได้ยิน
แล้วก็ของทอมอ่ะก็จะมีความเป็นจะถูกแบบคุณหนูเนี่ยรังแกก็คือจะมีความแบบว่าสมมติเขาทำอะไรก็จะถูกดีไปหมดเนี่ยแต่ว่าจริงๆก็จะมีความนิสัยแบบนิสัยที่ไม่ดี มาแบบแกล้งเรา อะไรนะครับ ใช่เป็นฝ่ายถูกกระทำครับ
ขาดความรักขาดความรักขาดความอบอุ่น
นั่นแหละ
อันนี้ในเรื่อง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 นี่ในเรื่องในเรื่องนี่พูดถึงในเรื่อง
ส่วนตัวเลย
ไม่ อย่ามาทะเลาะกันเองสิวะ
นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็ ลืมเลยนั่นแหละ ก็จริงๆก็จะมีความเก็บเหมือนกับมันไม่ใช่พื้นที่ของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเหมือนโดนกระทำโดนอะไรมาแล้วก็จะ เก็บไว้ในใจแล้วก็ไม่ได้แสดงออกไปแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายก็คือก็มองอ โตเป็นน้องชายแท้ๆของเราคนหนึ่งที่แบบเราก็รักเหมือนกัน กดดันนะเพราะว่าเหมือนจริงๆเรารู้สึกตอนอ่านอ่ะผมรู้สึกว่าตัวเราไม่เคยแบบ ไม่เคยเฟกกับมันสมมติแบบมีคน มาทำนิสัยไม่ดีกับเราเงี้ยเราก็จะคงแบบว่าโหคงจะแบบไม่ยอมอ่ะคงแบบว่าพูดกับเขาตรงหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ตัวละครตัวนี้มันคือแบบว่า มันใจเย็นอยู่เว้ยเลย
ก็ถือว่าฝืนตัวเองหน่อยนึงใช่ไหม
นิดนึง
ตรงผมไม่ฝืนเลยเอาจริงเหมือนเล่นเป็นตัวเองสิแล้วเล่นเป็นตัวเองแล้วแต่ก็เอาจริงๆกับความยากของผมแล้วกันเนาะคนจะติดภาพว่าผมต้องมาแบบเห็นหน้าปุ๊บมาตลกเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงผมขายหล่อนะ คืออะไรอะไรอ่ะมาด้วยกันคืออะไรอ่ะ นี่มาใกล้ๆอย่าเพิ่งฮือดิไม่คือผมว่าแค่รู้สึกว่ามันยากตรงที่ว่าเราเล่นยังไงให้ มันเป็นความตลกแหละแต่ ไม่จำเจ อันนี้คือความยากของผมแล้วกันผมรู้สึกว่าความกดดันเนี้ยมันก็ท้าทายดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้มีหลายๆศาสตร์ที่ผมได้เรียนรู้เพิ่มแล้วก็มีหลายๆการแสดงที่ผมรู้สึกว่า บางทีถ้าเราลองไม่เป็นตัวเองแล้วลองเล่นตามบทดูอาจจะได้อีกความตลกหนึ่งก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมที่ผ่านมาผมเล่นเป็นตัวเองเท่านั้นเลยแล้วก็บทเขาเขียนมาก็ไม่เคยเล่นตามบทเลยที่เพราะว่าส่วนใหญ่ รอบเนี้ยผมจะพยายามเล่นตามบทที่เยอะขึ้นเพราะว่าคนเขียนบทด่าผมทุกเรื่อง ว่าเล่นไปตามบทเลย อีกสักเรื่องนึงจะเป็นอะไรไปงั้นเรื่องนี้ก็ไปตามบทแล้วกัน
ไม่แต่ตอนจะบอกว่าจังหวะที่อ่านวิทูอ่ะ ที่พี่บอกว่าตัวเองแบบเหมือนคนติดภาพเขาตลกตลกจริงนะเพราะว่าจริงๆมันคือ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนพี่ปี้อ่ะไม่ได้ไปอ่านทูที่เขานั่นกันเพราะว่าตอนนั้นติดธุระหรือว่าแบบป่วยไม่รู้
ครับ ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเปิดตัวซีนมาเลยอ่ะมันคือภาพแบบจับจากเท้ามาเลยแล้วเป็นชุดนักสืบแล้วคือแบบว่าก่อนไล่เหมือนความจินตนาการนะภาพแพนจากเท้าขึ้นมาค่อยๆไล่ขึ้นมาแล้วผมคิดว่ามันไปไหนเนี่ย
รองเท้าหนัง
เหมือนจังหวะที่มันโผล่ขึ้นมาถึงหน้ามันต้องหาคือความรู้สึกผมแบบ ผมอมยิ้ม
อะไรนะฮะ ขายหล่อแต่คนดูตลกไม่รู้เพราะอะไร ขายหล่ออะ
มันแค่คิดว่าแบบว่าตัว character ตัวนี้เป็นก๊อปปี้อ่ะมันก็สนุกแล้วอ่ะมีความแบบ นึกออกว่าแบบว่าเข้ามามันก็เป็นอะไรที่แบบฮาแน่นอน
ใช่ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มกองให้มีความสุข entertain กองได้อะผมรู้สึกว่าการที่ผมมาเรื่องเนี้ยหน้าที่ผมก็หลักคือ entertain กอง แล้วก็ entertain คนดูด้วยรวมถึง entertain มาเปลี่ยนอารมณ์แล้วกันเนาะคือทุกคนอ่ะเขาก็จะแบบอินกับตัวเนื้อเรื่องซึ่งมันจะมีความออฟเรื่อยๆอยู่แล้วมีความแบบซับซ้อนในเรื่องของซีรีส์ตัวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าผมจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันที่มาเติมเต็มในความตลกในความสนุกสนานนี้ไปด้วยกันให้มันครบรสมากยิ่งขึ้นรวมถึงตัวทอมมี่เองด้วย
ถ้าสำหรับทอมนะครับในการดีไซน์จริงๆผมไม่ได้ดีไซน์อะไรเลยครับผมรู้สึกว่าทอมไปเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเป็นตัวละครตัวนั้นแล้วก็เหมือนมันจะมีเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของอะไรเหมือนตัวทอมเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเราทำความเข้าใจกับแบบ พื้นหลังของตัวละครหรืออะไร แล้วเราก็ลงไปใช้ลงไปรู้สึกกับซีนนั้นๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง ก็แบบน่าจะพยายามแบบ
อืม
ต้องทำให้มันรู้สึกจริงที่สุดกับณเหตุการณ์นั้นมากกว่า
โอ้ ตัวของผมเนาะถ้าพูดถึงความฉีกใช่ไหมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะไม่ใช่ฉีกแบบ 100% ละกันเนาะมันเป็น 50-50 เพราะว่าด้วยพื้นเดิมอะอย่างผมมีน้องทอมมี่มีทีมงานดูมันดีที่ทำ production ทั้งหมดดังนั้นอะผมชินกับกองนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมยังไม่ค่อยชินแล้วก็ยังรู้สึกว่าต้องค่อยๆเรียนรู้คือน้องๆใหม่ๆจาก WeTV ซึ่งผมอะดีใจนะดีใจมากๆเพราะว่าเราจะได้เจอคนใหม่ๆแล้วเราจะได้รู้สึกว่าเราจะได้ energy ใหม่ๆจากน้องๆเหมือนกันดังนั้นอะผมเลยรู้สึกว่าการฉีกในครั้งนี้มันเป็นการฉีกที่ดีขึ้นฉีกเพื่อให้ตัวเอง ได้ทำอะไรใหม่ๆดังนั้นอ่ะมันน่าจะมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันก็จะต้องมีความไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วอย่างผมเล่นกับเพื่อนเล่นกับซีเล่นกับน้องดิวก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเล่นกับน้องๆอย่างบิ๊กน้องปาร์คก็ต้องเป็นอีก feel หนึ่งเหมือนกันดังนั้นอ่ะผมก็จะปรับไปตามสภาพที่ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นจ่าแล้วกันเนาะก็ปรับไปตามพื้นที่ที่เราอยู่
เฮ้ยนี่ชีวิตจริง
ตอนเล่นใช่เป็นคนสองแฉกอยู่แล้วอะไรอ่ะไม่ใช่เลยไม่ใช่หมายถึงในเรื่องฮะในเรื่องก็คือจะทำให้มัน match ที่สุดละกันแล้วก็ให้ดูมันพอดีที่สุดจะไม่ over เกินไปอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกมากขึ้นครับ
ครับ
นี่เป็นไงอ่ะนี่บิ๊กถือไม้ทั้ง5ตัวนะพูดซะหน่อยนะ
ผลงานเพลงครับก็จริงๆ คือมันก็จะมีผมไม่รู้ผมสัมภาษณ์ไปหรือยังนะแต่ว่ากับหลายๆที่
อืม
ก็พี่ออฟเขาก็จะให้แบบ cover เพลงลงแบบ ลง TikTok อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆพูดมานานแล้วน่าจะแบบ สักพักนึงแล้วฮะแล้วก็เหมือนตัวเองยังไม่มี feel ที่จะทำมันแล้วก็เพิ่งผ่านปีใหม่มามันก็คือ
เราได้แล้วนะ
เป็นอารมณ์ที่แบบเราอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมก็แบบแทบไม่ได้จับโซเชียลหรืออะไรเลยก็คืออยู่กับ moment ตรงนั้น
อืม
ใช่กับเพลงก็เนี่ยครับเดี๋ยว บอกว่าจะทำแล้วนะ ก็ต้องแบบว่า เดี๋ยวจะมี feel แล้วฮะเดี๋ยวถ่ายแล้วก็จะลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเพลงจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะอยู่ในขั้นตอนของการแบบหา สไตล์ที่ใช่ครับแล้วก็หาผู้แต่งที่ใช่เนี่ยครับ
ส่วนผลงานเพลงผมก็ฟังกันได้ พบเธอที่วัดแจ้ง ไม่ใช่ไม่มี ผมไม่ได้สายร้องเพลงก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เออ
นะครับผม
อ้อยๆไหม
ไปโอ้ ถ้าเป็นพิธีกรอะผมฝากได้ทั้งวันอะเพราะว่าเอาจริงๆก็คือต้องขอบคุณแล้วกันนะครับที่ให้ผมได้ทำหน้าที่พิธีกร เพราะว่าเราได้เจอน้องๆใหม่ๆได้เจอพลังงานใหม่ๆแล้วก็การได้ขึ้นไปทำหน้าที่ที่ดันให้แขกมีไฟจับมากขึ้นให้แขกได้มีความสุขกับ คนที่มาเชียร์เขาด้อมเหล่านั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมดีใจนะที่ผมได้เป็นคนหนึ่งและกันคอย support ให้พวกเขาอ่ะได้มีช่วงเวลากับแฟนคลับที่น่ารักของเขาเลยทุกครั้งที่ผมไปทำงานผมเลยเต็มที่มากที่ว่า เราอยากเห็น moment ดีๆ อยากเห็นความรู้สึกที่แฟนคลับออกมาชมว่าอุ้ยเนี่ยวันเนี้ยศิลปินเขาน่ารักจังเลยวันนี้ศิลปินเขาอารมณ์ดีจังเลย มันเป็นความสุขผมเหมือนกันที่ผมได้ทำสิ่งเหล่านี้ดังนั้นผมจะคอยอยู่ support ทุกคนต่อไปครับในฐานะพิธีกรนะ
ล่าสุดหมั่นไส้มากเลยนะแบบว่าตอนที่แบบว่าเป็น พิธีกรชื่อดังอ่ะอารมณ์แบบว่าเหมือนไปทำงานมาเยอะอะแล้วทุกครั้งแบบเวลาเหมือนมาสัมภาษณ์กันเล่นๆเราโตมาจากดูมันดีอะไรเงี้ยใช่ไหมจริงๆมันก็จะแบบชิลๆอย่างเงี้ย
อืม
ตีเป็นแบบว่าตีเป็นกรอบแบบว่าเหมือนเป็นเป๊ะๆเกินไปอ่ะแต่ว่าทุกๆอย่างมันจะเป็นแบบพิธีกรเป็นรายการแบบสดๆแล้วแบบเฮ้ยเขาแบบการเป็นพิธีกรอ่ะเออ
มันคือความเคยชินไง ตอนไปเที่ยวที่ต่างประเทศก็เนี่ยมันก็ชิน
อ่า
ความเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยมันแต่จริงๆมันก็จะดีไหมมันก็โอเคแหละแล้วผมชินจนกระทั่งวันที่ผมยืนเป็นแขกกลางเวทีอ่ะ ยืนไปยืนมาผมไปยืนริม เดินไปเดินมาจนกลายเป็นพิธีกรซะเองอ่ะแล้วพิธีกรก็ต้องแบบช่วยมายืนตรงกลางหน่อยค่ะช่วยมายืนตรงกลางหน่อยค่ะอย่างเงี้ยมันไม่ชินจริงครับแต่ว่าผมว่ามันก็สนุกดีมันก็หลายๆบทบาทเราก็เปลี่ยนไปตามพื้นที่แล้วก็คอยศึกษาไปเรื่อยๆเพราะว่าผมว่าความกดดันของแขกเนาะความกดดันของแขกคือวันนี้คุณจะต้องมาสนุกยังไงกับแฟนคลับแต่ความกดดันของผมคือผมเตรียมตัวมาแค่นั้นเลยณวันที่อยู่บนเวทีแล้วอะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าความกดดันเนี้ยไม่ใช่อยู่ที่ผมแล้วจะอยู่ที่ศิลปินแล้วแฟนคลับทุกคนเขาจะสนุกกับผมไหมนี่คือความยากคนละแบบแล้วกันเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าคุณมาด้วยความรักความสนุกอะมันเต็มที่อยู่แล้วได้อยู่แล้ว feeling นี้ ตามผลงานโอเคครับ ทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับสำหรับโปตัวปลอมนะครับผมก็อยากให้ทุกคนดูจริงๆนะครับเพราะว่า
ไม่มีนะ กำลังนับของตัวเองอยู่อะกำลังนับของตัวเองอยู่อะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่น่ามีนะไม่มีช่วงนี้ เราไปอ่ะทอมมี่ของคุณฝากทอมมี่อาฝากก่อน
อ่า นี่ไงเราทำผลงานได้นี่
นี่ไง
ตัวปลอมนะครับผมก็ฝากไว้นะครับจริงๆสำหรับทอมนะครับ ทั้งหมดที่ได้อ่าน read through มาแล้วนะครับจริงๆการเขียนบทอะ บทของซีรีส์อะบทของซีรีส์อะจริงๆอ่านมาแล้วรู้สึกว่าเขาทำมาดีมากๆบางซีนบางอย่างเงี้ยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณซีนนั้นๆอ่ะเขาใช้คำพูดได้ดีมากและทำให้เราอินไปกับตัวละครมากๆแล้วก็
อืม
ตลอดเวลาที่แบบ read through มาทั้งหมดอ่ะผมแบบสนุกมากๆกับการ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสนุกจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยแบบดูหรือว่า หรือผ่านมาเห็นเป็น สัมภาษณ์เลยนะครับจริงๆอยากให้ทุกคนลองไปดู teaser ดูครับ
อืม
ตัวบท ของซีรีส์มันสนุกมากๆแล้วก็ตัวพล็อตเรื่องมันน่าดูมากๆเลยนะครับอยากให้คนลองเปิดใจดูก็ ฝากด้วยครับสำหรับตัวปลอม
นี่ไงครับแล้วผลงานของตัวเอง
ผลงานของผมนะครับก็เดี๋ยว จริงๆมันจะมี line up นะครับเป็นของ
ดูมันดี line up
ใช่ เขาจะบอกมาว่าจริงๆแล้วผลงานของค่ายเราจะมีอะไรบ้างของเขาก็
เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวพวกคุณก็ต้องไปเจอที่นั่นอยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนอ่ะเดี๋ยวก็ไปเจอที่นั่นแน่นอน 100% ใช่ไหม
ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ยังไม่หมด
บอก ของทอมจริงๆจะมีซีรีส์รออยู่ครับแต่ว่า ช่วงนี้ ค่ายเรามันค่ายใหญ่อะไรเงี้ยครับตัว production หรือตัวอะไรเขาจะแบ่งทำไม่สามารถแบบทำทีเดียวทีเดียวได้เลยอะไรเงี้ยบางครั้งก็จะอยู่หลังๆอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วย
นี่ส่วนผมไม่มีฝากอะไรฮะฝากแค่พิธีกรอย่างเดียวเลยฮะก็ขอบคุณผู้จัดนะฮะแล้วก็ organize ทุกท่านที่จ้างผมตลอดทั้งปีนะฮะแต่ก็อยากให้รู้นะฮะว่ายังมีวันว่างสำหรับพวกคุณเสมอ นะฮะก็จ้างไปทำอีเวนต์ได้เชื่อมือผมฮะผมทำงานไม่เคยแบบมาไม่เต็มที่ 100% เสมอครับ คุณจะได้เสียงหัวเราะแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ โอเค
พอกำเต็มๆแล้วแบบเหงื่อออก
เออถือนั่นอยู่กันนะ แล้วต้องขายไหน นี่ฮะนี่ อ๋อเขาบอกอยากให้โพสเท่
เท่บนเท่บนเท่
ๆไหนอะ พอพยายามหลอดแม่งไม่หลอด
ใส่หล่อ2 นิ้ว
ครับ เขาเนี่ย ครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับ ครับ อ๋อโอเค
มันเหม็นเนาะมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
นะฮะมา
ว่าใส่แมสด้วย
เออใส่เลยจริงไม่คือแบบวันนี้ที่ทำกับพี่ปี้อะเช็คมาแล้วแบบฝุ่นมันเยอะมากตอนนี้160 หรือเท่าไหร่
ไหนอันนี้เหรอ อะไรนะ ไป ปีนี้ไปงานบอลแน่นอน เขาประกาศยัง
เดี๋ยวให้โดนอีก
อ๋อเหรอ เอาวันที่ 6 มีนาแต่ยังไม่ชัวร์ว่าวันไหน
อะไรนะ
บอกแบ็คอะบอกแบ็คอะทำเป็นเปล่า
ทำไงอะ
อะไรนะ
หูหมาหูหมาเออ ใช่
ที่ทำไปเขาดาวที่ปาจีนเหรอ
สวนเต็ม ใช่ทำ
หรอ
เออว่ะ
ดูของที่บ้านเลยแบบว่า
ไม่ได้นึกเลยอ่ะ
น่าจะ
อยากให้ไปงานบอลนะ
ไม่ได้แบบว่าอยู่ที่บ้านนานมาก
อยากให้ไปแค่งานบอลได้ไหม
หนาวป่ะปาจีนอะ
เย็นนะอากาศดีมากทำแบบว่า
มาแล้ว ผม
คือบ้านเรามันจะเป็นพื้นที่แบบส่วนตัวใช่ปะ
หมดกันแล้วครับหมดแรงแล้ว
อันนี้พูดได้ป่ะไม่รู้แบบ
ไปงานบอล แล้วเดี๋ยวไปรวมดีกว่าจะพยายาม
ชอบแบบถอดเสื้อเลยอะแบบว่าเอาแบบ
เดี๋ยวจะพยายามบอกให้
แค่อากาศมันเย็นๆอะรู้สึกแบบว่า
หมด อยากให้ไปอยู่ในที่ร่มอ่ะ
ไม่ตอนกลางคืนนะครับ
หมดแรงแล้ว
คือแบบว่าตอนเช้าอะแดดมันก็มีนะแต่ว่าลมมันเย็นตลอดแล้วก็ตอนกลางคืนยิ่งอากาศเย็นเลยอากาศเย็นแบบ
ไม่เราทำงานหนัก แล้วเราอะไปทุกอีเวนต์เลยผมอะ
เหมือนอยู่บนเขาเลย
มางานบอลน่ะอย่างกี้ดัน
เออแต่ว่าไม่ได้หนาวขนาดนั้นแต่ว่ามันกำลังสดชื่นอะกำลังแบบว่า
อยู่แล้ว เหมือนเดิม มันเหมือนเป็นงานช่องด้วยแล้วก็เป็นงานของผมด้วยนะ
ขยับตัวแล้วแบบว่าตัวเย็น เปิดแอร์อะไรเงี้ย
เหมือนงานช่องสามอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมีงานช่องปุ๊บอะ ผมจะได้แบบว่าไปวันนั้นทีเดียวแล้วเจอทุกคนทีเดียวเลยอะไรเงี้ย
ไปครับไป
เพราะว่าเสร็จแล้วก็
เป็นกำลังใจให้นะ
ประมาณเสร็จแล้ว
ใช่ ใจแข็งแรงนะคะ
อะไรนะครับ
หมายถึงสุขภาพแข็งแรงนะ
ทอมใช่ไหม
ใช่ใช่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไป
อ๋อไม่นึกว่าเป็นคำอวยพรหรือว่าเอ๊ะ
ทำไมอะไม่ไปกันเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
น้องดูป่วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ วันปีใหม่สุขภาพแข็งแรงไง
นะครับมีความสุขเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
วันนี้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับขอบคุณที่มาหา
อันนั้นก็บอกบ่อย เวลาไปเล่นจริงก็เป็นบ่อยแล้วเด็กเอา
ได้
feel เอา feel
โอเคค่ะ
ไม่ได้กินหมื่นฟ้าแล้วก็
ได้เจอไงดีใจ
ค่ะดีใจเหมือนกันที่เจอทอมมี่
วันนี้ทำแบบว่ามีพลังงานบวกมาอย่างเต็มที่แบบว่ากลับ
สนามศุภเหมือนเดิม
เออ
บ้านแบบ
มีที่สนามศุภเหมือนเดิม
happy
เอาเลย
ไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปไกล
จริงๆ
อืมดีแล้วครับ
เอาใจอยู่ตั้งแต่รังสิตเลยเนาะ
อืม นะคะ
ใช่หมายถึงว่าที่กลับมาไงช่วงปีใหม่นี่เป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขมากจริงหมายถึงว่าเป็นปีแรกที่รู้สึกแบบ
ปีนี้สนามศุภเหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะยังไงนะหมายถึงว่ามันจะจัด หรืออะไรยังไงแต่ผมว่าที่น่า
มีความสุขขนาดเนี้ยจริงๆ
อืม
จะมีเยอะขึ้น
แบบว่าอยากมาแชร์ให้ฟังที่ทำลงรูปลงอะไรเงี้ยมันคือแบบ
น่าจะผ่อนหน้าได้เยอะขึ้น นะประมาณนี้นะแน่ใจประมาณนี้
ไอ้เฟรมนั้นนะจริงๆทอมเคยถ่ายแบบใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงาน แถลงข่าวก่อน
ใน IG แล้วก็ที่แบบถือพลุอะไรเงี้ยแล้วทอมก็มาลองเฟรมกับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
รู้แล้ววันแถลงข่าวคือวันที่ 11 กุมภามั้ง
เหมือน
ใช่11กุมภาช่วงเย็น
แล้วคุณปู่ก็มาดูพอดีแล้วแต่ย่าแบบว่าย่าเขาก็แบบว่าเพิ่งจะเข้าไปนอนแป๊บนึง
ไม่นะไม่แน่ใจอ่ะไม่ได้
ทอมก็แบบว่าเหมือนลองเฟรมแล้วเอาปู่มาลองถ่ายอ่ะเสร็จปุ๊บก็แบบวิ่งไปตามย่ามาแล้วย่าก็บอกโอ้ยอะไรนี่นั่น
คือเขาจะชอบมาดิวประมาณแบบ 2 วีค ก่อน ผมสีไหนก็ได้
บอกว่าจะนอนแล้วไม่เอา
<laughs>
สีไหนก็ได้
บอกใครเขาบอกผีผมผีผมผีผมแล้วก็เอาผ้ามา
มีแล้วสียีนใช่ป่ะ
แต่งให้อะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็บอกว่า
หาคนยากเลยตัวเองหาสีเสื้อสียีนไม่ได้เลย
พอเดินมาถึงเสร็จอะ แล้วมันคือ moment ที่แบบ
ก็สีม่วงก็ยาก
เหมือนเวลาแบบว่า
สีง่าย
คุณปู่คุณย่าเขาจะถ่ายรูปอะเขาจะมีเฟรมของเขาใช่ไหมแล้วคือไม่เคยถ่ายภาพดีๆให้เขาเลยอะไรเงี้ย
ออกมาเป็นสีเทา เทาแบบ เทาเลื่อม
อ๋อ
กับทองเงี้ยทำไงอะถ้าเกิดมันเป็นทองกับเทาอะ
แล้วภาพที่เขาถ่ายมันก็จะแบบไม่ได้แบบตั้งใจถ่ายขนาดเนี้ย
ลำบากกันนะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบเฟรมที่แบบ เหมือนตั้งใจเซตขึ้นมาจริงๆแล้วจะถ่ายดีๆอะไรเงี้ย
สีแดงกินสีแดงสีน้ำเงินพอละ ง่ายๆ แต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ช่อง
แล้วทอมก็เป็นเหมือนแบบสไตลิสต์เหมือนแบบคอยบิวอะ
แต่ช่องก็จะหาสีใหม่ๆมาเรื่อยๆแหละ
แล้วน้องกับแฟนน้องชายก็แบบว่าถือแฟลชแล้วก็ถือแบบ
หาสียากๆสีลุ้งเงี้ย
ว่าอะไรนะถือกล้องคนนึงทอมก็แบบถือไฟแช็กเงี้ยแล้วให้แบบย่ามาตรงกลางแล้วจุดจุดเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบบิวอะ
เฮ้ยแต่ก็ งานบอลเป็นงานที่ผมรู้สึกว่าผมได้ ใช้ศักยภาพในชีวิตจริงๆ
แล้วคือแบบ
เออ
เอาจริงสำหรับผมอะ
ไม่เคยเห็น moment แบบว่าปู่กับย่าแบบหยอกกันอย่างเงี้ยแต่คือมันแบบว่าพอพูดแล้วแบบว่า
การ ใช้ชีวิตผมวันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย ทำงาน พิธีกรที่ชอบ
ขยับตัวนู่นนี่นั่นคือแบบเหมือนเขาจีบกัน
แล้วก็เวลาพักก็คือเตะบอล
แล้วมันบอกว่ามันเป็น moment แบบ real อะแล้วมันรู้สึกแบบว่าโคตรน่ารักเลยอะไรเงี้ยเออ
ถือว่าได้ทำในสองสิ่งที่ตัวเองชอบก็โอเคแล้ว
อืม
เหมือนเป็นภาพแบบว่าความทรงจำที่ดีมากเลยแบบว่าอยากเปิดปีให้ทุกคนเห็นแบบความสุขกันที่แบบว่า
แล้วก็วิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็วิ่งออกกำลังกายเพื่อจะได้มาเตะบอลให้เยอะขึ้น เมื่อวานก็วิ่งเตะบอลเฮียปาร์คมา โอ้เดี๋ยวนี้แบบลงโปรแกรมเตะบอลเยอะ
อืม
เออน่ารักมากใช่
ใช่ชอบมากน่ารักมาก
ชอบผมรู้สึกว่ามัน
ทำแบบ happy มาก
ผ่อนออกจากงาน
อืม
ก็เลยแบบว่า
แล้วก็ไม่เอาเตะบอลเลยแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขเลย มันกลายเป็นเหนื่อยมากหรือมากๆด้วยซ้ำนะที่แบบว่า
แต่ว่าพอหลังจากนั้น
ทำงานเสร็จรุ่งเช้ามาเตรียมตัวเพื่อทำงานอีกงานหนึ่ง
มันคือแบบว่าช่วงเวลาที่มันอบอวลไปด้วยแบบความสุขจริงๆอะรู้สึกแบบว่า
เตรียมตัวเพื่อไปทำงานอีกงานหนึ่งทุกวันแต่เข้าใจ
อืม
เหมือนมานั่งคุยกันน้องชายทอมก็นานๆได้กลับมาเจอกันทีแล้วว่ามันพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ย
แหละเหมือนมือใหม่ มันแบบทำการบ้านตอนกลางคืนอ่ะมันต้องใช้เวลาในการทำการบ้านนาน แต่หลังๆอ่ะ
อืม
เราเห็นสคริปต์แล้วมันเตรียมตัวน้อยลงแต่สนุกขึ้นในมุม
มา
มันมาหาตลอดเลย
เรียกเรียก
เร็วๆนี้เหรอมีเรื่อยๆแต่เอาจริงๆไม่รู้จะอัปเดตยังไง
อะไรหรอ อ๋อให้ทอมเดาเหรอ ตัวนะ อันนี้เหรอแต่จริงๆทอมแบบไม่เล่นโซเชียลเลยเหมือนกันแบบว่าไอ้ที่ถ่ายคลิปอันนั้นไปอ่ะมันคือแบบ
อ๋อทักมาในกลุ่มเลยดิ
คือทำมั่วมาก จริงเหรอมันคือแบบว่า
แต่ส่วนใหญ่เวลาจะเดี๋ยวนี้ไปงานอีเวนต์
ตลกอย่างนั้นอ่ะ
มันคือแบบอิน
ไป
ใช่แบบตลกก็ได้
ไว้อ่ะ เอาเหรอ
เขาเตรียมตัวทำสคริปต์มาแล้วไง
อืม
ก็ต้องรอตัดเอง
เขา
ถ้าสมมติทำเองทำก็ไม่รู้ว่าทำจะแบบถ่ายอะไรใช่
อ่าน
ถ่ายที่มันทำอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
เว้ย
มีก็เดี๋ยวมีเรื่อยๆอยู่
เวทอ่ะเคยเห็นปะ
ได้ดู TikTok เปล่า TikTok ใน
มี
เอาลองแท็กมาดูหน่อย
TikTok ที่มันทำอย่างเงี้ย
เวทแล้วก็ที่อย่างเงี้ย
ท่านกเพนกวินเหรอ
ไม่ใช่มัน
<laughs>
จำไม่ได้ว่า
ท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เร็วๆเนี้ยรู้แค่เร็วๆเนี้ยแต่ผมจำมันไม่
เออน่ารัก
ต้อง
ได้
เดี๋ยวไปดูลองแท็กมาให้ดู
แท็กแท็ก แท็กแท็กแท็กให้ทอมมี่ดู
ต้องเปิด มันกำลังฮิตเลยตอนเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวตัปปี้เนี่ยชวนทำคอนเทนต์เดี๋ยวมาลองหมายถึงว่า
เออ
วันเนี้ย
คือแบบว่าเวลาทำเต้นๆอะไรเงี้ยทำจะไม่ชอบไงเพราะมันแบบทำเป็นคนแบบความจำเรื่องการท่า
วันนั้น
เอออันนี้
หรืออะไรยากมาก
อันนี้
ไปก่อนนะพี่ก่อนนะ
เจอกันนะ
ให้พี่อะไรพี่
พี่คนนี้พี่บักหล่อนี่
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยขอบคุณที่ชอบนะระวังเหยียบ
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทอมมี่
ลองไปชาริตี้ปีหน้านะ ไปอีกทีไปอีกที
บ๊ายบายค่ะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอา
รอนะรอป๊อปปี้กับทอมมี่นะใน TikTok อ่ะ
ไปปอย
เดี๋ยวไว้เจอกันงานบอลนะ เราเจอกันใหม่นะ